สวัสดีครับเพื่อนๆชาวแฟนเพจ Red Wing แล้วก็ แฟนเพจอยู่นี่นะ Thailand ด้วยนะครับผมวันนี้ก็มารีวิวรองเท้าอีกแล้ว ก็ตัวนี้ก็อยู่กับ Red Wing นะครับ นี่เลยตัวนี้ Limited สุดยอดนะครับผม ชื่อรุ่นว่า 8173 นะครับผมเป็นของ AMSTERDAM นะครับ ผลิตแค่ 180 คู่ในโลกเท่านั้น ตอนนี้อยู่ที่ผมแค่ 2 คู่นะฮะคู่หนึ่งใส่คู่หนึ่งเก็บนะครับผมเหมือนเดิมครับตามสไตล์ เรามาดูข้างในกันดีกว่าครับ หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับหนังกลับ ก็ ในกล่องก็จะมีเชือกมาให้ แล้วก็มีรองเท้านะครับข้างนี้เป็นไฮไลท์ คือเขาจะสลักไว้นะครับ AMSTERDAM นะฮะ ก็ป้ายก็จะเป็นป้ายข้างนะครับ แล้วก็มีป้าย ดั้งเดิมเขาเป็นป้ายแบบนี้นะฮะแล้วก็ป้ายข้างข้างๆนะฮะ นะครับ โอเคครับแล้วก็ข้างในมีอะไรให้อีก ข้างในก็จะมีสติกเกอร์ให้นะฮะ เป็นรุ่นปี 2020 นะครับผมลืมบอกไป ก็ AMSTERDAM ครับ AMSTERDAM 2-3 แผ่นนะครับ แล้วก็จะมีใบ การ์ดขอบคุณมาให้ด้วยนะครับ ก็จะเขียนว่าคุณขอบคุณคนนู้นคนนี้นะนี่เป็นชื่อผมนะครับผม ก็ด้านหน้าเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็เป็นใบเสร็จนะครับ ก็ผมซื้อจากช็อปโดยตรงเลยนะครับ ก็ ราคาเท่าไหร่ว่าลืมแล้ว 369.95 นะครับ นะครับ ไม่รู้ว่าถ้าไปอยู่เมืองไทยไม่รู้เท่าไหร่นะฮะ ของหายากแบบนี้ แต่ผมก็เก็บไว้นะครับไม่ขาย เอาไว้ดูเล่น โอเคครับผมขอบคุณมากนะครับที่ติดตาม ก็คลิปไม่ได้มีอะไรมากรีวิวไม่เป็นนะครับขายของไม่เป็น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ